สวัสดีค่ะทีมการเกม9 หยินนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานก็มีแพ็กเกจนะคะ ประจำต้นเดือนเมษายนมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็ทุกเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันอย่างช้าๆนะคะ เพราะว่าจะต้องบอกก่อนว่าแพ็กเกจมันเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ทีมงานเรียกได้ว่าขนกันมาแบบตึงๆนะคะ มาพบกับแพ็กเกจแรกกันนะคะ อ๋อลืมบอกไปแพ็กเกจนี้นะคะจะจัดจำหน่ายในวันที่ 3 เมษายนนะคะ ตอนเที่ยงวันถึง 9 เมษายนนะคะ ตอนเที่ยงคืนนะคะ สามารถเข้าซื้อได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 4 หรือว่า 5 นะคะ โอเค เรามาเปิดด้วยแพ็กเกจแรกกันนะคะ เป็นแพ็กเกจชุดกฤษณาสีม่วงนะคะ กฤษณาม่วงภายในแพ็กเกจนะคะ 500 บาทจะประกอบไปด้วยชุด 1 ชุดนะคะ กล่องผ้าดิ้น กล่องสมบัติหงแดงนะคะ และยาเปลี่ยนเอ็นผสานนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะคะ ว่าหน้าตาชุดเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ว่านะคะ ชุดกฤษณาสีม่วงของผู้หญิงก็จะน่ารักสดใสนะคะ ก็เป็นสีม่วงตามชื่อเขา ส่วนของผู้ชายก็จะออกแนวนักรบหน่อยนะคะ ส่วนใครที่อยากเห็นนะคะ เดี๋ยวยังไงทีมงานก็เอาลงโซเชียลมีเดียช่องทางอื่นๆให้นะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีหลายแพ็คกันมากๆเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของแพ็คที่ 2 กันนะคะ ชึบ แพ็คที่2นะคะจะเป็นแพ็คเกจชุดอี่เซียนนะคะ รอบนี้นะคะจะมีชุดทั้งหมด 2 ชุดนะคะก็คือชุดกฤษณาม่วงกับชุดอี่เซียนนะคะในราคา 500 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่ชอบชุดไหนนะคะสามารถจัดได้เลยสำหรับทีมงานนะคะ ต้องบอกว่าชุดอี่เซียนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีผู้เล่นขอมาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าชุดอี่เซียนสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะเดี๋ยวยังไงท้ายคลิปเนี่ยทีมงานก็จะพาไปเปลี่ยนสีแล้วกันเนาะ ภายในแพ็กเกจ 500 บาทนะคะ จะประกอบไปด้วยชุดอีเซียน 1 ชุด กล่องผ้าดิ้นนะคะ กล่องสมบัติเสือขาวและยาเปลี่ยนเอ็นผสานนะคะ บอกเลยว่าความจำเจสำหรับชุดนี้นี่ไม่มีเลยนะคะ ขายจบไปแล้วนะคะ ผู้เล่นก็ยังขอเข้ามาอีกนะคะ feel แบบว่าตอนนั้นเหมือนกับว่าเงินยังไม่ออกอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้เราก็จัดให้แบบแจ่มๆต้นเดือนกันไปเลยนะคะ สำหรับเผื่อแบบว่าเผื่อใครพลาดเนี่ยคือชุดมันสวยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูชุดกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นชุดอีเซียนนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทีมงานชุดหมวกไปเปื้อนสีอะไรมานะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าตัวชุดเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วพอเราเปลี่ยนสีเสร็จเนี่ยเราก็สามารถรับหมวกสีเดียวกันได้ที่ NPC ที่เราไปเปลี่ยนสีหรือว่านั่นก็คือ NPC ช่างตัดเสื้อลึกลับซับซ้อนนะคะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของ สวยงาม ก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมผู้เล่นถึงขอกันแบบมาเยอะมากๆ เพราะว่า ชุดนี้มันจะมีความเป็นแบบมาดนางพญาอยู่เบาๆนะคะ คนก็เลยค่อนข้างจะชอบกันนะคะ อันนี้อย่าไปใส่ใจเรื่องสีที่หมวกนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นซื้อไปมันจะเป็นสีขาวนะคะ แต่อันนี้ทีมงานแบบกดเปลี่ยนสีไปไง อ่าฮะ ทีนี้นะคะเรามาดูแพ็กเกจที่ 3 กันดีกว่า เราจะไปอย่างว่องๆนะคะ แพ็กเกจที่ 3 นะคะ จะเป็นในส่วนของอาวุธนะคะ นั่นก็คือแพ็กเกจพัดปีกลอยค้างนะคะ เป็นอาวุธกริดนั่นเอง ภายในแพ็กเกจนะคะ 500 บาทจะประกอบไปด้วยกริดนะคะ พัดปีกลอยค้าง ประดับเอวนะคะ พัดตามเหมย กล่อง 5 แฝง ยาจือเฉิน กล่องสมบัติเต่าดำก็จะอยู่ในแพ็กเกจเช่นเดียวกันนะคะ พูดง่ายๆคือ 500 บาทนี้นอกจากจะได้แฟชั่นอาวุธแล้วนะคะ ยังจะได้ประดับเอวด้วยนะคะ ได้แฟชั่นทั้งหมด 2 ชิ้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันเนาะ ตอนนี้ทีมงานใส่พัดอยู่นะคะ ใส่พัดอยู่ หลายคนอาจจะแบบว่าแฟชั่นกรีดอะเนาะ มันก็เลยจะแบบดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสวยหน่อย ใครบอกคะสำหรับ พัดปีกลอยค้างอันนี้นะคะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าตัวท่ารำนี้นะคะ คือมันไม่ใช่ว่าเป็นแบบ skill ของแฟชั่นหรือว่าอะไรนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยทำการยืนแบบในพื้นที่ที่มันต่อสู้ได้อะ แล้วก็กดเอาอาวุธออกมาแค่นั้นเลยนะคะ มันก็จะแบบว่ายืนพัดแบบนี้ แล้วก็ใส่คู่กับชุดเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะค่อนข้างจะดูสวยอยู่พอสมควรนะคะ เรียกได้ว่าเป็น อาจตอนต่อสู้อาจจะไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าตอนยืนเฉยๆฉันสวยมากอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นประดับเอวนะคะ ที่แถมมาคู่กันนะคะ ในแพ็กเกจ ไม่ใช่สีไม่ใช่แถม ก็คือเรียกว่าอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันละกันนะคะ ใช้คำนี้ดีกว่า สวยงามนะคะ รำได้ทั้งวันนะคะ ใครยืน AFK แล้วก็ต้อง AFK แบบสวยๆอ่ะ ใช่ไหม ไปดูแพ็กเกจต่อไปกันดีกว่า แพ็กเกจต่อมานะคะ โอ้โห เยอะแยะจริงๆนะคะ แพ็กเกจต่อมาจะเป็นแพ็กเกจเซ็ตขลุ่ยมารหยกเลือดนะคะ ในราคา 500 บาทเช่นเดียวกันนะคะ จะต้องบอกก่อนนะคะ ว่าอันนี้จะเป็นกระบี่เดียวนะคะ ภายในแพ็กเกจนี้จะประกอบไปด้วยแฟชั่นกระบี่เดียว ขลุ่ยมารหยกเลือดนะคะ ประดับเอว ธุลีเสาะ เสนา <laughs> ที่นิ่งๆไปนี่คือ เราจะอ่านสนาวดีไหมนะ หรือเราจะอ่านเสนาดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ใช้คำว่าเสนาดีกว่าแล้วกันนะคะ รู้สึกว่ามันคุ้นหูมากกว่า <laughs> โอเค กระบี่เดียวขุยมารหยกเลือดนะคะ ประดับเอวธุลีสอดเสนานะคะ กล่อง5แฝง ยาจือเฉินและกล่องสมบัติเต่าดำนะคะ ภายในแพ็กเกจนี้จะ 500 บาทเท่านั้นนะคะ รับแฟชั่นไปเลย 2 ชิ้น เป็นกระบี่เดียวเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ถึงแม้จะบอกว่าเป็นเซตนะคะ แต่ว่ามันคือกระบี่หนึ่งเล่ม อันนี้คือกระบี่นะคะ คือจะบอกว่าทีมงานชอบแบบกระบี่ที่เป็นขุยอย่างนี้มากเลยอะมันจะมีอีกอันนึงใช่ปะที่ว่ามันจะเป็นกระบี่ขุยหยกเนาะ อันนั้นก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ แต่สีเขียวแต่อันนี้สีแดงอะสีแดงอมชมพูน่ารักมากเลย ทีมงานได้ทำการอัญเชิญตัวผู้ชายมานะคะ อันนี้ใส่ชุดกฤษณาม่วงอยู่นะคะสำหรับตัวผู้ชายก็จะเป็นชุดที่แบบดูแมนๆประมาณนี้นะถามว่าเชิญมาทำไมนะคะ เชิญมาเพื่อใช้ skill นะคะ เป็นแบบว่า เสียงหวีดนะคะเสียงหวีดจากขลุ่ยที่สามารถควบคุมจิตใจได้ แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ตัวละครก็สามารถเดินได้ปกตินะ ไม่ได้ควบคุมอะไรเบอร์นั้นอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill เนาะ skill ของขลุ่ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของประดับเอวก็จะเป็นนี่ ประมาณนี้นะคะ เป็นคล้ายๆกับหวีรูปนก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจนะคะ ย้ำกันอีกครั้งเป็นแพ็กเกจกระบี่เดี่ยวนะคะ กระบี่เดี่ยวแฟชั่นเนาะ ปะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจต่อมากันนะคะ นั่นก็คือแพ็กเกจหมวกริ้วทองนะคะ เป็น แฟชั่น ถึงแม้จะบอกว่าเป็นหมวก แต่ว่ามันไม่ใช่เอาไว้สวม <laughs> มันเอาไว้พาดหลังนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแฟชั่นประดับหลังในราคา 300 บาทนะคะ เป็นหมวกกลมริ้วทอง เฟอร์นิเจอร์นะคะ ไม้บุพเพนะคะ ผลบัวหิมะ100 ปีและกล่องสมบัติมังกรเขียวเรียกได้ว่าแพ็กเกจนี้นะคะ มีทั้งแฟชั่นและเฟอร์นิเจอร์นะคะ จัดจำหน่ายในราคาเพียง 300 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฟอร์นิเจอร์กันดีกว่า ทีมงานตื่นเต้นจังพออะไรแบบว่าเป็นของแต่งบ้านแล้วเรารู้สึกแบบว่าเหมือนเดินอยู่ที่อีเกียนะคะ อยากจะรู้ว่า เฟอร์นิเจอร์ที่เราซื้อมานี้มันสามารถทำเป็นจุดเช็คอินใหม่ของเราได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะคะ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเข้าบ้านนะ เพราะว่าเราต้องเข้าไปแปะเฟอร์นิเจอร์กันใช่ไหม เพราะฉะนั้นไหนๆเราก็จะเข้าไปแปะเฟอร์นิเจอร์กันแล้วนะ ทีมงานก็เลยแบบเข้าบ้านมาเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะมีเป็นหมวกกลมริ้วทองนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะชื่อว่าหมวกนะคะ แต่ว่า มันคือเอาไว้ประดับหลัง อุ๊ยตายไม่ใช่อันนี้นะ ขออนุญาตเก็บบ้านแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตฝาดบ้านก่อนฝาดบ้าน เรียบร้อย ไม้บุพเพ อุ๊ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้หนึ่งสอง สาม ไอ้ยะ โอ้ใหญ่อยู่ อันนี้คือ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ประมาณหนึ่งนะคะ สามารถทำอะไรได้ไหม สามารถไม่ทำอะไรไม่ได้นะคะ เรียกได้ว่าประดับเอาไว้เฉยๆได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอ้วางไว้กลางบ้านคือได้เรียกได้ว่ากลมกลืนค่ะ กลมกลืนไม่เหมือนกับเฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อมาเลย <laughs> นี่ถ้าไม่มีอะไรห้อยๆอยู่นะ หรือว่าไอ้ต้นไม้ต้นไหนมันดันมีห้อยๆอยู่ คือแบบว่ามึงคือต้นเดียวกันอะอะไรประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยแต่ว่าพอได้แบบเป็นจุดเช็คอินอยู่ จุดเช็คอิน แบบว่ารากมันขึ้นมาบนพื้นอะไรอย่างนี้นะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเป็นแฟชั่นกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ ในราคาเพียง 300 บาทเท่านั้นนะสำหรับใครที่เป็นสายแต่งบ้านนะคะ ความจริงก็ไม่แย่นะ <laughs> อย่างน้อยเราก็ได้ความแปลกตาถูกไหม อ๋อโอเคค่ะ ตามสัญญานะคะ เดี๋ยวเราไป ลองย้อมชุดอี่เซียนกันดูสักเล่นสักนิดสักหน่อยละกันนะคะ ตอนนี้ทีมงานถอดชุดแล้วนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเปลี่ยนสีกันเนาะ ข้าอยากจะเปลี่ยนสีบันทึกทิวทัศน์นะ ชุดอี่เซียน ชุดอี่เซียน อันนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูได้อย่างที่ทีมงานบอกนะคะ สีชมพูสวยมาก ขายตรงนี้เลย สีชมพูสวยมากๆ สีครามก็สวยนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราชอบสีชมพูไง นี่สีม่วงก็สวย อุ้ย สีเขียวก็สวย อุ้ย เลือกไม่ถูกเลยเชียว เปลี่ยนเป็นสีอะไรดีอะ คงไม่เอาสีชมพูนะคะ ผู้เล่นน่าจะเห็นจนเบื่อแล้ว สีเขียวละกัน แบบจะได้แบบดู เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราใกล้สงกรานต์ใช่ไหม เราต้องสีครามสิ โอ้ สวยจังเลยอ่ะ คือเราก็มากดรับตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะส่ง แบบกระดาษของหมวกอะค่ะ <laughs> ที่เข้ากับสีชุดของเรา <laughs> มาให้ทางระบบนกนะคะ เดี๋ยวเราใส่ชุดรอแล้วเดี๋ยวเราระหว่างที่เราใส่ชุดรอเราก็ รอหมวกมาส่งนะคะ CF หมวกไปรอมาส่งแป๊บ โอ้โห อย่างสดใส โอ้โห เหลือจะเชื่อ เอาจริงๆ ถ้าได้ชุดแบบนี้ทีมงานใส่อยู่บ้านได้ทั้งวันเลยนะ <laughs> ชุดมันน่าจะใส่สบาย <laughs> เอ๊ะ มันเปลี่ยนสีร่มด้วยปะ ใช่ปะ หรือว่าสีเดิมวะ แต่รู้ตอนนี้ว่ากระบี่ไม่เข้า <laughs> ตอนนี้คือกระบี่ไม่เข้าพวกนะ เก็บกระบี่กัน หรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบกระดาษนะคะ ที่ทีมงานบอกว่าเนี่ยมันจะส่งมา แล้วเราก็สามารถแบบไปเปลี่ยนหมวกให้มันเข้ากับ เปลี่ยนหมวกให้มันเข้ากับ ชุดที่เราสวมใส่อยู่ อันไหนวะ <laughs> อันนี้สีชมพู นี่สีฟ้าต้องอันนี้ เมื่อกี้ทีมงานไม่ได้ใส่หมวก นี่สีฟ้า แต่แนวทีนี้ก็จะกลายเป็นสีฟ้าที่เข้ากันแล้วนะคะ เอาจริงๆชุดมันสวยนะ แต่พอใส่หมวกแล้วมันกลายเป็นเจ้าแม่เลยอะและที่สำคัญคือมีความคาใจอะ สวยงาม หัวเราะคิกคัก และที่นี้นะคะด้วยที่ความคาใจว่าทีมงานจำไม่ได้ว่าร่มพื้นฐานมันสีอะไร เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน <laughs> เราจะย้อมสีกันอีกรอบนึงนะคะ มันคาใจไม่ได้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  เอาใหม่ อี่เซียน คราวนี้ลองเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ ชึบ ก็เหมือนเดิมนะคะ พอเปลี่ยนสีแล้วก็กดรับก็ได้ กดรับเลย เขาก็จะส่งแบบกระดาษหมวกที่เข้ากับสีชุดของเรามาให้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าแบบ โอ้โห ชุดสีเขียวปีเลย แต่ว่าหมวกสีฟ้า ไม่ขัดลูกตากันขนาดนั้นนะคะ อี่เซียน โอ้ย สีเขียวก็น่ารักเนาะ ดูดิ เหมือนมะนาวเลย เปรี้ยวปากเลย เฮ้ย งานละเอียด <laughs> รูปมันเปลี่ยนสีตามชุดด้วย เอาเลยสิ เฮ้ย อันนี้สาบานเลยว่าเพิ่งสังเกต แล้วคือแบบว่าด้วยความที่สีมันแบบกระแทกลูกตาพอดี ก็เลยแบบว่า รู้สึกว่าสีมันแปลกๆ แล้วด้วยความที่ว่าปกติเวลาเป็นชุดแบบนี้ทีมงานจะชอบเปลี่ยนเป็นสีชมพู มันก็เลยเราก็เลยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นกับสีอื่น เอาว่า งานละเอียดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบกระดาษที่ส่งเข้ามานะ เป็นแบบกระดาษสีเขียวแหละ แล้วก็กดใช้ไปได้เลย เฮ้ยแต่ว่าสีเขียวสวยเนาะ ดูสดใสอะ ดูสบายตาดี หมวกนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่สีเขียว แท้แนวเข้าชุดนะคะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจของเรานะคะสำหรับผู้เล่นคนไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ หรือว่าถ้าใครหาลิงก์ไม่เจอนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาทาง inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ